รัฐบาลไฟเขียวเพิ่มค่าป่วยการให้กับอสม. 2,000 บาทต่อคน พร้อมส่งเสริมสนับสนุนให้อสม.เป็นผู้ช่วยพยาบาล เพื่อช่วยลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์อย่างยั่งยืน นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงการยกระดับอสม.สู่สมาร์ทอสม.โดยระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขจะให้อสม.ทุกคนเป็นสมาร์ทอสม.โดยถ่ายทอดเทคโนโลยีดิจิทัลผ่านการใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทอสม.ซึ่งจะช่วยให้ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบให้เพิ่มเงินค่าป่วยการให้กับอสม.เป็น 2,000 บาท เพื่อส่งเสริมบทบาทของอสม.ในการจัดบริการสุขภาพขั้นปฐมภูมิในชุมชน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ช่วยลดภาระบุคลากรทางการแพทย์
ข่าวดีที่ เห็น ได้ชัดเจนวันนี้ก็คือได้ค่าป่วยการเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็ตกเบิก ของเก่า 6 เดือนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบถึง ในขั้นตอนต่างๆ แล้วก็ส่งบัญชีกลางเนี่ย เราจะถึงรู้ว่าอสม.กี่คนที่ทำงานก็ส่วนใหญ่ก็ครบถ้วนโดยตลอดนะครับ ก็ใช้เวลากว่าจะได้เงินก็ 15 วัน